สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน เสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งจะตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับดาวเสาร์นั้นเป็นดาวแห่งการแก้ไข เป็นดาวแห่งสมุนไพรการรักษานะครับเป็นธาตุไฟสมขอนนะครับวันนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันเสาร์นั้นต้อง สวดมนต์ไหว้พระที่สำคัญนะฮะเสริมดวงเสริมชะตาด้วยการไปไหว้องค์พ่อปู่พญานาคนะครับก็จะ ขอโชคขอลาภได้พระภูมิเจ้าที่ก็อย่าลืมไหว้กันหน่อยละกันเนาะ นะครับ นะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับผมและ แนวทางตัวเลขของวันนี้นะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์ม เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสีนำโชคเป็นมงคลสำหรับวันนี้นะครับก็คือโดดเด่นเรื่องการเงินคือสีแดงนะครับนะสีที่ดึงดูดความรักก็คือสีฟ้า ส่วนสีที่นะครับอำนาจวาสนาการเสริมดวงการงานแล้วก็จะเป็นสีเทาดำนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลข8เลข7เลข9เลข6เลข2และเลข1ครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ด้วยศาสตร์มหาสตาเลข7ตัว9ฐานศาสตร์โบราณและยิปซีอย่างละเอียดนะครับสนใจมีค่าเปิดดวงหรือค่าบูชาครูอยู่ที่599 บาทใครสนใจ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าเกิดกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วไม่ไปก็กดติดตามและทักมาทาง inbox ของ TikTok นะครับได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็นะครับ ทักมาทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เช่นเดียวกันอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ เรามาดูว่าวันนี้ไพ่จะออกอะไรในคนที่เกิดทั้ง7วันใครชมจนจบขอให้ มีแต่ความสมหวังร่ำรวยดังใจปรารถนาครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผมได้ไพ่10ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมวันนี้งานจะประสบความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์และคนดูแลนะครับผมงานนั้นดีมากการเงินก็เช่นกันวันนี้จะนะครับมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือนะครับการเงินพอจะคล่องตัวได้บ้างสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าคุณมักจะเป็นคนขยันและทำงานเยอะแบกคนอื่นไว้บนบ่านะครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักของคุณคนคุยมีโอกาสพัฒนานะครับให้เป็นคนรักได้คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับเกิดจากคุณที่เครียดและกังวลมากเกินไปในเรื่องของความรักกลัวจะไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วมันดีอยู่แล้ววันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ นะครับพระภูมิเจ้าที่นะครับอย่าลืมพระในบ้านนะครับก็จะโชคดีเลยนะครับผมท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับผม ได้ไพ่ The High Priestess นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะค่อนข้างจะมีสภาวะกดดันนะครับเครียดพอสมควรเนาะนะฮะก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับนะ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังไม่ดีนะลงทุนก็ยังไม่ได้นะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังความเครียดความกดดันนะครับความคิดเยอะขี้งอนของคุณเอง ความรักคนโสดนะครับให้ระวังคนรัก ที่เข้ามานะครับว่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลดีๆนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากสิ่งที่คุณไม่ค่อยได้เปิดใจคุยกัน นะครับต้องเปิดใจคุยกันแล้วจะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ นะครับองค์พระแม่กวนอิมนะครับหรือพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับแล้วก็จัดหิ้งพระให้ดีๆแล้วจะโชคดีครับผมท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ Queen of Wands นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนั้นจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็จะมีคนมาช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้นดีขึ้นนะครับการเงินวันนี้นะครับก็มีเข้ามาบ้างแต่นะครับรายจ่ายก็เยอะพอสมควรนะครับ สุขภาพครับวันนี้แข็งแรงนะครับคนที่ป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะคุณเป็นคนที่เอาอยู่กับทุกเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะปัญหาที่ทะเลาะกันนั้นคุณสามารถเคลียร์ได้นะครับดีมากๆเลยวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะให้ไหว้องค์พระแม่ลักษมีหรือว่าเทพที่เป็นผู้หญิงนะครับก็จะดึงดูดโชคลาภให้กับคุณได้นะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่10ถ้วยอีกแล้วนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะ ดีนะครับจะมีโอกาสปรับตัวในทางที่ดีในเรื่องของงานนะครับผมการเงินก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือทำให้เงินของคุณนั้นคล่องตัวนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บที่ป่วยก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ ความรักคนโสดวันนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนนะครับเนาะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายนะครับความรักแฮปปี้อบอุ่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทนะครับพุธกลางคืนก็ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมใส่บาตร แล้วก็ทำบุญกันด้วยนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภให้เกิดขึ้นกับตัวของคุณเองนะครับผมนะฮะ โอเคท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับได้ไพ่ Empress นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนั้นจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้นไปได้ไกลนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้จะทำอะไรนั้นนะครับจะมีคนเข้ามาช่วยนะเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้นสุขภาพครับในวันนี้นะฮะให้ระวังอาการเจ็บป่วยโรคกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยดีความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบมีคนมาแอบรักคนที่มีคู่ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขแต่คุณอาจจะนะครับยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ต้อง นะครับเปิดใจคุยกันและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดบทหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็ไปไหว้เทพที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับอย่างพระแม่ลักษมีนี่ก็จะโชคดีมากเลยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ Queen of Wands อีกแล้วนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโดดเด่นนะครับจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้นะครับจะได้รายได้จากการทำงานตัวคุณเองครับ สุขภาพครับวันนี้แข็งแรงนะฮะ ถึงแม้จะเครียดไปหน่อยแต่ก็ยังดีขึ้นนะครับความรักคนโสดคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เก่งในการทำงานจึงมีคนมาแอบชอบคุณเยอะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ความรักเริ่มแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระแม่ลักษมีนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภได้เนาะท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับ8ดาบวันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของ ความคิดความเครียดเพราะปัญหามันรอบด้านเลยนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ลงทุนไปก็มักจะเครียดหรือไม่ได้อย่างหวังนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้นะฮะให้ระวังอาการปวดกระดูกนะครับชาตามปลายมือปลายเท้า ความรักคนโสดถือว่าค่อนข้างจะเครียดนะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนะใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขนะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักหรือครอบครัวค่อนข้างจะทำให้คุณอึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะต้องพากันไปเปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับค่อยๆเคลียร์ใจกันบ้างก็ทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคและนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายองค์พระพิฆเนศจะโชคดีมากๆเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามนะครับและแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์ด้วยในทุกๆแพลตฟอร์มนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ